อยู่แถวนี้เหรอ
เขาอยู่ที่ตำบลมิตรภาพ มิตรภาพสีคิ้ว
อ๋อ
นั้นเส้นผมบังภูเขาแท้ๆแล้วเนี่ย นะ
เหรอ
อยากเห็นไหม
อยากเห็น
นั่งรถไหวไหมแม่
ได้
อยากเจอหลานเหรอ
จ้ะ
โอ้ย
อ่ะไป
ไป
ไปหาหลานกัน
ไปหาหลานกันดีกว่าปะ โอ้โหรีบเลย แม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีนี้
หกสิบแปด
โอ้สุดยอด
ใช่แล้วจริงๆเหรอ
เออ
ใช่
อันนี้หนูตามเจอแล้วเหรอ
เออ เขาบอกว่ามีน้องชื่อพรนะ ลูกตะแก่น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปลองโทรถามเขาก่อนว่ารู้จักคนชื่อแป๋วหรือเปล่า
อ่าอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ร้านหรอกนะ
แป๋วไอ้แป๋ว
ครั้นจะปุ๊บปั๊บรับโชคทั้งๆที่ข้อมูลบางอย่างมันไม่ตรงกัน ก็จะยังไงยังไงอยู่นะครับ เพื่อความชัวร์อีเต้ยขอเบรกความดีใจเอาไว้ แล้วเช็คกับพี่แอนอีกที บุ่มบ่ามออกนอกหน้ากลัวว่าจะแป๊กเอาได้นะครับ พี่แอน
ค่ะว่าไงคะ
เอ่อพี่แอนพี่แอนชื่อแอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยไหมถ้าเต้ยไปตามหาแม่ให้พี่เนี่ย แม่เขาจะรู้จักชื่อพี่แอนไหม
พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าพี่ชื่อแอนมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่า
หรอ ลองโทรถามนะให้เต้ยหน่อยสิว่า แต่ก่อนนะพี่ชื่อนี้หรือเปล่า เผื่อถ้าสมมุติมันเป็นคนละชื่อกันแล้ว จะได้ยืนยันตัวตนได้ถูกไง
ค่ะค่ะเดี๋ยวพี่จะโทรถามให้นะคะ
เออเออเออ
ค่ะแป๊บนึงค่ะ
ต ตอนนี้เลยนะ ตอนนี้เลย
ค่ะค่ะ
โอเคโอเค
โทรไปแล้วจ้าโทรไปแล้วจ้า
เออ แกว่าไง แกว่าไง
แกบอกว่า ชื่อแอนน่ะ ตั้งตั้งแต่อยู่กับตะโปยกับยายผล
อืม แล้วแล้วมีแล้วชื่อก่อนหน้านี้รู้ไหม
ไม่พี่ไม่รู้พี่รู้แต่แต่ชื่อแอนมาเลย
อืม
แต่ชื่อจริงที่ตามไปเกิด
หรอ อ่าอ่าพี่แอนบอกว่าตั้งแต่จำความได้หรือที่รู้ๆมา เธอชื่อนี้ตั้งแต่เกิดแล้วล่ะครับ และก็ไม่เคยได้ยินใครเรียกเธอในชื่ออื่น หรือชื่อแป๋วด้วย
ใช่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 เขาจะมีคนหนึ่งนะเนี่ย
ยังไงแม่
นี่ขึ้นได้แล้ว
ว่า แม่เน็ตแกนึกอะไรออกอีกแล้วล่ะครับ จะเป็นเบาะแสที่ช่วยให้เราไปต่อกับความหวังเส้นทางนี้ได้หรือไม่ ลุ้นกันต่อในตอนต่อไปนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้